ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เอ้ยไม่ใช่หมวกกันน็อกหมวกคลุมผมนะคะ แบบนี้นะนะคะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำปรากฏการณ์ใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำนะคะพอเราทำผมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะแวะไปซอย7นะคะ ซึ่งคือที่ที่ใจอยู่บางวันนะคะ ไปเพราะว่าญาติๆของไผ่อยู่หมดเลยนะคะ แล้วก็หลานๆเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับหลานๆกัน เราจะทำผมทรงนี้นะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์จากศาลาแดงนะคะ ไปสุขุมวิทซอย7ทำได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่หมวกกันน็อกแบบนี้เอ้ยไม่ใช่หมวกกันน็อกหมวกคลุมผมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เลยใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ ปกติใส่อะไรใส่ตลอดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปหาหลานๆกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซอย7นะคะ นี่พี่โตพักหน่อย
ดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่อพาร์ตเมนต์แล้วนะคะมีพี่แววทำงานอยู่ ก็มีพี่เข็มนะคะได้แล้วก็มีมาลีตรงนั้นนะคะขอดูชุดได้หน่อยได้ไหมคะดูอะไร
หนึ่งสองทำกลายเป็นยูนิคอร์น
สวยมาก
ยูนิคอร์น
ภาพทำอะไรเนี่ย เรามาขโมย free lunch นะคะ เรามา enjoy แดดยามบ่ายกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็บ่าย 2แล้วเราสามารถกินได้ อันนี้อร่อยมาก
คนที่ดูคลิปสรัยบ่อยจะทราบว่าสรัยโปรดปรานแฮมมากทุกชนิด สามารถไปดูคลิปสรัยรีวิวแฮมได้เลย หลังจากดูคลิปนี้จบคลิกขวาข้างบนนะคะ ถ้าอยากได้ความรู้เรื่องแฮมเพิ่ม รับรองได้ทั้งความรู้และความหิวโหย ด้วยรักจากสรัย วัชรพล
ทำไมเสียงเตือนมันยิ่งใหญ่มากเลยอะ พี่เล็กอย่ามา พี่เล็กชอบแกล้งหนูอะ เมื่อกี้จับหูใจเช็ดเจ็บมากเลยประยงเจ็บกับตอนน้ำยากัดอีก
คุณป้ายงเป็นช่างทำผมสีแปลกแปลกแปลกคือดีสำหรับเรา555รุ่น OG มากแบบรุ่นใหญ่สุดๆ ป้ายงเก่งมากและย้อมผมให้ผู้ใหญ่และวัยรุ่นตัวท็อปจากหลายวงการในเมืองไทย อย่างเช่นอาเบิร์ตธงชัยเป็นต้น ร้านนี้ไม่รับ Walk in Appointment Only และจองยากมากเห็นเป็นร้านสบายๆแบบนี้แต่ Exclusive มาก
ตั้งใจเขาหมั่นไส้ <laughs> ล้อเล่น ตอนนี้ก็เริ่มเราลงโคนแล้วใช่ไหม เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ แสบ อดทนค่ะเพื่อความสวยงาม ตอนนี้เราจะมาทำหน้าที่พี่นีกันค่ะ ระหว่างรอเพราะว่าตอนนี้ผมมันแสบมากแล้ว ก็เลยไปพยายามแบบ distract ตัวเอง พยายาม เบี่ยงเบนความสนใจกวาดไปนี่ นี่ฝีมือเราค่ะกวาด ทุกคนดูโคมไฟอันนี้เลยค่ะมีตั้งแต่ตอนสมัย8 ขวบเลยค่ะชอบมากมาทีไรก็ทักโคมไฟอันนี้ศาลนะคะไหว้ก่อนแล้วก็รอเวลาไป ยืนรอเวลา ว้าว3 ชิ้นเลยสั่งเป็นแบบไก่แซ่บมา วิวเครื่องปรุง ว้าว อร่อยอ่ะ อร่อยมาก จะไม่แบ่งพี่เล็กหรอก เอาปะ รอให้ผมเสร็จกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาที่เตียงแล้วเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเปล่ากันแล้ว อ๋อ สบายขอแรงๆนะมันเนาะสบายมาก
อีว่าน้ำมนต์กันแล้ว
พี่เล็กด้านนี้นะอีกหน่อยละ อ๋อ2 ชั่วโมงตอนนี้นี่ขึ้นมาตั้งแต่เที่ยง5 ชั่วโมงนะคะแต่ว่าผ่านมาจากการกินไก่ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็มาถ่ายอันนี้นะคะ ไข่ปิ้งชอบมาก โอ้น่ากินมากแล้วไอ้ตรงนี้ชอบมากเลยอะโอ้ my god อยากส่งมาให้น้องชายอะ
แล้วน้องชายชอบที่ไหนอ่ะ
น้องชายใจชอบสลาชอบกินมากส่งมาให้มันยวง ดิฉันชื่อสรัยเป็นมนุษย์กินไข่รักไข่ทุกชนิดในโลกจ้า อย่าตกใจผมนะอันนี้แค่กัดเฉยๆโอ้โหน่ากินมากนี่นะคะผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นสีชมพูบลอนด์กันค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ นี่มาแล้วตื่นเต้นนะ จะเป็นสีแบบเสื้อพี่โจไหมนะ คือสีเหลืองมันเห็นแล้วเครียดอะแล้วพอแบบมาสีชมพูมาแล้วแบบสวยมากอะ อยู่ดีๆก็เครียดจิ้มแจ่วอยู่ข้างๆสีผมมันเป็นสีน้ำจิ้มแจ่วไหมคะเนี่ย ไม่ใช่ค่ะพี่โจแบบไม่ทำหน้าใหม่ดิไม่
ไม่ ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะโอ้ยเรียบร้อยจังเลย สีเข้ากับรองเท้าเลยอ่ะดี ไม่ขออุ้ย อุ้ย รอมากี่นาทีคะ15 นาทีเจอกันค่ะ ไม่มีละ แชนแชนแชน สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> นี่กำลังตัดผมอยู่ยังไม่เสร็จ 100% เห็นจากหน้าใส่จะแต่งหน้าเพิ่มละ หายแห้งทันทีค่ะ พอเราสวยเราก็หายแห้งทันที เติมหน้านิดนึงคือมีกำลังใจในการอยู่ต่อไปได้ค่ะ ตอนแรกนี่เห็นหน้าตัวเองแบบไม่โอเครุนแรงตอนนี้คือแบบ เดี๋ยวให้พี่โจทำผมไปเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูลุคที่เสร็จแล้วกันค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย สวยไหมคะ ข้างหลังก็ตัดเรียบร้อยแล้วพี่โจตัดสวย เห็นไหมคะแล้วสีมันก็จะแบบเป็นไฮไลท์ไฮไลท์อะใช่ไหมตรงนี้ข้างบนข้างล่างมันก็จะไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
ค่ะสวยไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องจบลงแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่มาดูจนจบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งให้ไซนะคะ ใครชอบผมสีนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ อยากเห็นไซทำผมสีไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป follow Instagram ไซด้วยนะ ช่วงนี้ follow ไม่ค่อยขึ้นเลย สัญญานะคะว่าจะไป follow Instagram ใส่ไว้ให้ตรงนี้แล้ว ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ